ทำไมคนถึงกลัวผี ทั้งๆที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ ไม่เคยลงข่าวว่าผีฆ่าคนตาย ไม่เคยมีข่าวว่าผีโกหก หลอกลวง ต้มตุ๋น คอร์รัปชัน มีแต่คนด้วยกันเองที่เลือกทำสิ่งเหล่านั้น แต่ทำไมมนุษย์ถึงกลัวผีมากกว่ากลัวคนด้วยกันคำตอบคือ เราไม่ได้กลัวผี แต่เรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้ มนุษย์เกือบทุกคนถูกฝังไมโครชิปทางความคิดตั้งแต่เด็กๆ เกี่ยวกับภาพจดจำที่น่ากลัวของผี จากรายการผี หนังผี เรื่องเล่าผี ความเชื่อผี สิ่งเหล่านี้ค่อยๆ เขียนโปรแกรมลงไปในสมอง จนฝังรากลึกของความกลัวมาสู่คน แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปในรากลึกของความจริง ผีทำให้ใครเจ็บไม่ได้ด้วยซ้ำมนุษย์ด้วยกันเองต่างหากที่ทำร้ายซึ่งกันและกันได้ ผมไม่ได้กำลังพยายามบอกว่าผีมีจริงหรือไม่จริง เพราะต่อให้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ว่าผีมีอยู่จริง ๆ ผีก็คือมนุษย์ที่จากโลกใบนี้ไปแล้ว ซึ่งเมื่อเวลาหนึ่งผ่านไป เราทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ต่างก็ต้องเป็นเช่นเดียวกับเขา และเมื่อถึงวันนั้นเราจะอยากห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ เหมือนที่คุณเจนยานทิพย์กล่าว หรือคลานบันไดมาหลอกคน เหมือนในหนังผีจูออนไหม ผมเชื่อว่าเราทุกคนคงตอบว่าไม่ และคงไม่มีใครคิดที่จะทำแบบนั้น แต่ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าผีจะเป็นแบบไหน หรือผีจะมีจริงหรือไม่ เมื่อใดที่ความกลัวนี้ผ่านเข้ามาอีกครั้ง ผมอยากให้คุณจงอย่าหยุดตั้งคำถามว่าเรากำลังกลัวอะไร กลัวสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา กลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็น หรือแค่กลัวสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ แท้จริงแล้ว ผีไม่ได้น่ากลัว ตราบใดที่เราอยู่อย่างเคารพซึ่งกันและกันกับเขา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าสิ่งใดบนโลกของความจริง คือความกลัวที่กลืนกินชีวิตเรา